เชลิด
เชลีพร้อม
เชลิด
เชลีพร้อม
ขึ้นมือ
ขึ้นมือพร้อม
ขึ้นมือ
ขึ้นมือพร้อม
นับหนึ่ง ผมมัน เขียวธงขจี ก็เกิดไมตรีสามัคคีมัน มาค่ะเพื่อน
สวัสดีค่ะเติ้ล KU73 ค่ะ
สวัสดีค่ะเจมส์ KU73
สวัสดีค่ะแบงค์ค่ะ KU เหมือนกัน KU73 ค่ะ
เพราะว่าด้วยความที่เราเป็นศิษย์เก่าเกษตรแล้วตอนนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยเกษตรของเราเนี่ยครบรอบนะวนมาจนถึง 80 ปี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
ด้วยเลือด KU ของเรา
ใช่เป็น 80 ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยนั่นเอง
ใช่ วันนี้เราก็เลยร่วมเฉลิมฉลองหน่อยด้วยการมาดูหนังสั้น
จริงๆเนี่ยเกษตรมันย่อว่า KU ถูกไหม
ใช่
แล้วเอามา cross กับคำว่า universe ที่แปลว่าจักรวาลเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นชื่อหนังสั้นว่า KUniverse จักรวาลแห่งการแบ่งปัน
โดยเล่าเรื่องผ่านศิษย์ปัจจุบันทั้งหมด 4 คน
ใช่ ซึ่งเป็นจริง ๆ แล้วเนี่ยตัวละคร4ตัวเนี้ยก็เป็นตัวละครที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั่นแหละ
ซึ่งภาพยนตร์ทั้งหมดเขาได้เปิดให้กับน้องๆศิษย์ปัจจุบันเนาะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าใคร
ได้ดูแล้ว
ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็จะได้ดูกันไปแล้ว
ใช่ แต่วันนี้เนี่ยเราจะแบบว่าไม่ได้มาดูแบบว่าเต็มๆทั้งหมด
เราเอางี้เรามาดูแบบว่าซีนสำคัญ
ฉากประทับใจ ฉากประทับใจทั้งหมด 7 เรื่องราว ซึ่งนอกจากน้องๆศิษย์ปัจจุบันแล้วเนี่ยก็มีการเล่าถึงแบบว่าศิษย์เก่า
ศิษย์เก่าหรือว่าบุคคลที่เรียกว่าจบจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็แบบมีชื่อเสียงประดับวงการ
ใช่หรือว่าศิษย์ปัจจุบันที่มีชื่อเสียงอยู่ตอนนี้ด้วย
แพนเค้กเขมมนิด
KU66
ต่อมาแน่นอนคนที่ดังมากตอนนี้ ลูกของเรานั่นเอง หรือว่าน้องของเรานั่นเอง น้องนุนิวชวรินทร์เพลิดพิริยวงศ์นั่นเองนะคะ
KU 79
โห6 ปี มาตึกส้มบางคณะเศรษฐศาสตร์ตึกส้มบริเวณประตูงามวงการหนึ่ง นั่นคือน้องต้าอู่พิยาแซ่ฉั่วค่ะ KU 76 อันนี้เราทัน
ทัน1 ปี
เรายังไม่ทันได้จบน้องก็เรียนอยู่ ตลอดจนนักแสดงสมทบกิตติมศักดิ์เยอะแยะมากมายที่ร่วมแสดงในเรื่องนี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราลองไปดูแบบว่าฉากหรือว่าซีนที่ประทับใจที่แบบว่าทางมหาวิทยาลัยตัดมาคัดมาให้เรา react วันนี้ดู
ใช่
ว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้เราก็ไม่ได้อยู่มหาลัยเราก็ไม่ได้ดูตัวเต็มๆไง เพลง 80 ปี เนี่ยน้องๆ4 คน 7 ฉากประทับใจจากหนัง K Universe
จักรวาลแห่งการแบ่งปัน Open House สุดประทับใจกับพี่
นุนิว โอ้ย Open House ได้เจอนุนิวเหรอ อันนี้มีน้องๆมาร่วมด้วย
พี่เมฆเหรอ เมื่อกี้ที่เดินนำอ่ะ น้องเอิร์ธน้องเอิร์ธ เออ อ๋อ นี่คือในหนังเลย
大家好，欢迎大家来到农业大学的人文学院的中文系
เลิศ
ครับก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คณะมนุษยศาสตร์สาขาภาษาจีนของพวกเรานะครับ
โอ้ยพี่หนูนิว
ไหนมีใครชอบเรียนภาษาจีนบ้างไหมครับ
นี่ฮาว
เลิศนะ ดื่มนม KU กันเตอะ ที่สุดแล้วนะ บอกเลย
หมู่เฮาฮู้ก่อนมอะหยังที่ลำที่สุด
เอ้าทำไมเป็น
นม KU Milk Superior ครับลุง
อ๋อ แต่บางทีอะ
มันจะ
นมที่แจกฟรีครับ
ของเขา
เจ้าของฟรีเนาะ
นมสดใหม่ค่ะ นม import ค่ะ
สำหรับลุง นมที่ ลำที่สุด คือนมที่เฮาช่วยกันทำด้วยความฮัก และมาแบ่งปันกัน
ทำด้วยความรักแล้วแบ่งปัน
ลุงมีนมมาแจก ให้กินฟรี
โอ้ขอบคุณครับลุง
เฮ้ยมึงอยากกินเลยอะนมเกษตรอะ เกษตรจักรวาลแห่งความสุข
อาจารย์คะ อาจารย์ว่าที่มอเกษตรมีอะไรดีกว่าที่อเมริกาเหรอคะทำไมพ่อกับแม่หนูถึงอยากให้หนูมาเรียนที่นี่เหมือนกับเขา
คำว่าดีของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะดีของผมกับดีของคนอื่นเนี่ยมันต่าง
สมุด
ทำงานที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มา 20 ปีแล้ว ผมรู้สึกว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ย ให้โอกาสผมในการทำเรื่องสิ่งแวดล้อมมาโดยตลอด ที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมรู้สึกว่า ผมได้ถ่ายทอดเรื่องสิ่งแวดล้อมให้กับนิสิตนักศึกษาจำนวนมากเลย
เรื่องสิ่งแวดล้อมนี่มันสำคัญแล้วก็มีอะไรมากมายถึงขนาดต้องทำมาตลอด 20 ปีเลยเหรอคะ
ฟังแล้วนานใช่ไหม
นานมากค่ะอาจารย์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยตั้งมา 80 ปี มุ่งเน้นในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมมาโดยตลอด แล้วก็มุ่งมั่นจะทำต่อไปในอนาคต มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อาจจะไม่มีชื่อเสียงเรื่องการพาใครไปดวงจันทร์ดาวอังคารดาวเคราะห์ดวงไหนนะครับ เรามุ่งมั่นทำให้โลกนี้ ดาวเคราะห์ดวงนี้บ้านของเราเนี่ยอยู่อย่างมีความสุข เป็น โลกที่มีสิ่งแวดล้อมที่ดี ไม่มีมลพิษ เพื่อทุกชีวิตในวันนี้ และวันต่อๆไป
ปัญหาปัญญาความรักและการแบ่งปัน อุ้ยสำนักพี่พีท
ใช่
ที่ดิฉันเล่นละครเวที อุ้ยใคร
พี่แพน
พี่แพน
ว้าว
เป็นยังไงกันบ้าง
สวัสดีครับพี่แพนเค้ก
สวัสดีค่ะ หาข้อมูลเรื่องการทำหนังไปถึงไหนแล้ว
ได้พอสมควรแล้วค่ะ
แล้วมีปัญหาอะไรไหมให้พี่ช่วยอะไรหรือเปล่า
พี่แพนครับ แล้วเราจะทำยังไงอะครับ ให้คนที่แบบไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย สามารถมาทำงานร่วมกันได้แบบไม่มีปัญหาครับ
วิศวะนะ วิศวะอวกาศ การบินอวกาศ
น้องต้นกล้า
เคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าปัญหากับปัญญาคือฝาแฝดกัน
แล้วถ้าอย่างนั้นเราจะแก้ปัญหาคนที่แบบแตกต่างกันมากๆ ให้มาเป็นทีมเดียวกันได้ยังไงอะครับ
ได้สิ อ่ะ อย่างนมขวดเนี้ย กว่าที่มันจะผ่านกระบวนการต่างๆ ออกมาให้เราได้ดื่มได้อย่างอร่อยอร่อยเนี่ย มันต้องผ่านการสัมผัสผ่านมือคนมาตั้งมากมายหลากหลาย พวกเราทุกคนได้เห็นกันมาหมดแล้วนี่ คิดว่าสิ่งเนี้ยมันสำเร็จได้ด้วยอะไร
ด้วยความรักใช่ไหมคะ อ๋อ แล้วก็การแบ่งปัน
ถูกต้อง นั่นแหละหัวใจสำคัญเลย
เว้ยจะต้องทำหนังแบบสั้นตีมนี้แน่เลย
อร่อยจังเลย อร่อยแบบไม่แบ่ง
น่ารักลูกหนูเอิร์ธ
ศาสตร์เกษตรศาสตร์แห่งแผ่นดิน
ความสุขแล้วก็พระแผ่นดิน เลิศเนาะ เราต้องไป research อะไรขนาดนี้นะเวลาจะทำสื่อแต่ละอย่าง
อันนี้ที่ไหนอ่ะ
น่าจะไปตามต่างจังหวัดปะ
ได้ยินพี่หานบอกว่าที่มอเกษตรกำลังจะมีคณะแพทย์เหรอคะ
ใช่จ้ะ
วิทยาเขตบางเขนค่ะมาได้นะคะ ตึกอยู่ฝั่งวิภาวดีค่ะ
50 ปี ก็เลยคิดว่าได้เวลาแล้วที่เราจะต้องทุ่มเทเรื่องนี้เพื่อแก้ปัญหาให้ประชาชนไทย โดยการบูรณาการองค์ความรู้ทางด้านการแพทย์ เข้าไว้กับการเกษตร โรคที่เกิดจากการทำงานของเกษตรกรมีค่อนข้างมาก เราอยากดูแลป้องกัน แล้วก็คิดค้นนวัตกรรมที่มารักษาโรคที่เกิดจากการทำการเกษตรของชาวบ้านด้วยจ้ะ
คือหลังจากนี้ไปมหาลัยของเราอะ หลังจากนี้ไปอะมหาลัยของเราก็จะมีคณะแพทย์ใช่ไหมซึ่งจะมุ่งเน้นตัวหลักสูตรความรู้เนี่ยให้ไปเกี่ยวข้องกับการกิน การบริโภค อุปโภค รวมถึงโรคต่างๆ ที่เกิดจากสารเคมีที่เกิดอยู่ในเขาเรียกว่าเกษตรกร
ใช่แล้ว
หรือว่าเป็นโรคที่เกษตรกรเนี่ยเขาเรียกว่าได้รับผลกระทบจากการทำเกษตรจากการทำผลผลิตให้กับทุกคนในประเทศ รวมถึงพวกโรคต่างๆ ที่มาพร้อมกับสารพิษ แพทยศาสตร์บัณฑิตของเกษตรเนี่ยจบออกไปแล้วเนี่ยก็จะมีองค์ความรู้ด้านฝั่งเนี้ย มากเข้มข้นเป็นพิเศษอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
หนังสั้นเราชื่ออะไรดีอะ
เราคิดไว้แล้ว
อุ้ย Loving Way
ซีสีกรีน มีนจักรวาลคู่ขนาน เทนทูขุนตาล ตำนานหมอเกษตร พิเศษเตยแก้ว
อุ้ย
เดี๋ยวนี่มันชื่อหนังหรือคำขวัญงานโอท็อปเนี่ยฟังแล้วหัวจะปวด
โอ้ชื่อเฟี้ยวขนาดนี้ยังไม่โดนใจงั้นจะเอาชื่ออะไร
KUniverse
เออ
ที่พูดมาทั้งหมดก็คือ
แต่ว่าต้องมีชื่อภาษาไทยด้วยดิ
นั่นชื่อ
อย่าไปคำขวัญอีก
KUniverse จักรวาลแห่งการแบ่งปัน เอาละ
แล้วมาแบบถ่ายตรง Loving Way ด้วย
ในที่สุด
ไป
โอ้ยคิดถึงมหาลัยเหมือนกันน้ำดี
เตยแก้วน้ำร่วมสาบานของชาว KU
ในที่สุดภารกิจหนังสั้นของเราก็จะสำเร็จแล้ว
ยัง
เตยแก้วอุ้ยไก่ทอด
จริงๆเราก็มาไกลแล้วเนาะ
ใช่ครึ่งทางแล้ว
เอางี้เรามาดื่มน้ำร่วมสาบานด้วยเตยแก้วกันดีกว่า
โอเคจัดไป
ทุกคนต้องเคยกินเตยแก้วนะ
แก้วเลยเตยแก้ว
พี่ถ่ายให้ไหม
ใคร
แล้วคนให้นะคะ
ต้าอู่หรือเปล่า
หนึ่งสอง
อธิการ
อธิการบดี ใช้คำว่าพี่ถ่ายให้ไหม
จักรวาลเขาไง
ใช่เพราะจริงๆแล้วอธิการบดีก็เป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ท่านอธิการบดีคะตอนนี้บ่าย 2แล้วค่ะ เราต้องรีบไปเรามีประชุมค่ะ
อธิการบดีถ่ายรูปให้
ไม่เป็นไรพี่โอเค
พี่โอเค
เ
เลิศ
เฉลิมฉลองครบรอบ80 ปี
ความรุ่งเรืองและความยั่งยืนของชาติ
ปี 86 ถึงปี 66 อ่ะจบแล้วเหรอ
จบแล้ว นี่ต้องบอกก่อนอธิบายก่อนเดี๋ยวคนจะงงนะสำหรับคนที่เรียนไม่ได้จบมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะว่าเตยแก้วคืออะไร เวลาเราไปสั่งที่ร้านเนี่ยเขาจะบอกว่าสมมติเราสั่งแม่เตยใบเตยแก้วหนึ่งค่ะคนขายเนี่ยเขาก็จะสั่งออเดอร์ไปที่คนตักน้ำว่าเตยแก้ว
เตยแก้ว
เตยแก้วเตยแก้วอย่างเงี้ยซึ่งน้ำใบเตยแก้วเท่าไหร่แก้วอย่างนั้นอ่ะ5 บาท
5 บาท
ทุกวันนี้ก็แก้วละ5 บาทนะคุณผู้ชมเสน่ห์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คือราคาอาหารเครื่องดื่มทุกอย่างภายในมอราคาค่อนข้างที่จะถูกกว่าข้างนอกมาก
ๆแล้วหลากหลายด้วยนะมี
ใช่อย่างข้าวแกงเนี่ยตอนสมัยเราเนาะ2 อย่าง 17 บาทแต่ถ้า3 อย่าง 25นึกออกปะไก่ทอดก็ชิ้นละ15 20ไม่เกินนี้รวมข้าวเหนียวแล้วก็บางทีก็20 บาทอย่างเงี้ยก็อิ่มแล้วแล้วก็จะมีโครงการของมหาวิทยาลัยด้วยที่เป็นข้าวของโครงการมหาวิทยาลัยที่2 อย่าง 12 บาทถ้า3 อย่าง 17 บาท
มีเยอะเลย
ถูกมากต้องบอกอาหารในเกษตรคือถูกมากโดยเฉพาะเตยแก้วใครจะมีน้ำแบบนี้5 บาทอะนึกออกปะก็เลยเป็นน้ำร่วมสาบานว่าถ้าใครเรียนเกษตรก็ต้องกินน้ำเตยแก้ว
เตยแก้วต้องโดนบ้างแหละ
ต้องโดนบ้างอะไรอย่างเงี้ยส่วนที่เขาเรียกอธิการบดีพี่มันเป็นการล้อกันนะเพราะจริงๆแล้วอ่ะบางรุ่นน่ะต้องบอกว่าอาจารย์ที่มาสอนเราอ่ะดันเป็นรุ่นพี่เราเองเพราะว่าจบเกษตรก็เป็นอาจารย์ในเกษตรอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นแบบว่า อ้าวเราเข้าไปเรียนป.โทอย่างเงี้ยก็เรียนกับรุ่นพี่ตัวเองเงี้ยก็แบบเอ้ยเขาก็แทนตัวเองว่าผมเป็นพี่ของพวกคุณนะ
อ่าใช่ใช่
อะไรอย่าง นี้
ซึ่งพอดูเมื่อกี้ที่รวบรวมมาก็เข้าใจภาพรวมทั้งหมด
ใช่
ของความเป็นจักรวาลแห่งการแบ่งปันก็คือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ใช่ อย่างเราเองเราเป็นศิษย์เก่าเราดูคลิปเนี้ยเราคิดถึงมหาลัยเลย
ใช่ใช่จริง
อยากไปกินข้าวมหาลัยเลยรู้สึกแบ
มาใหม่เนาะ
บมันเลิศอ่ะ
ใช
มันแบบมหาลัยเรามันมีครบอะไรอย่างเงี้ยใช
่ ต้องโรง่อาหารมหาวิทยาลัยเราเรียกบาร์เป็นบาร์บาร์ใหม่บาร์ใหม่กว่า
บาร์ ใช่บาร์ใหม่บาร์ใหม่กว่าบาร์วิทวะบาร์วิทย์บาร์เกษตรบาร์อก
เออ เกษตร เออใช่
เราเป็นศิษย์เก่าที่ออกมาทำช่อง YouTube ที่มียอด Subscriber มากกว่า
ใช่
1 ล้าน ในตอนนี้เราก็รู้สึก proud มาก
พราวเรารู้สึกว่าเราสร้างความภาคภูมิใจให้กับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ไม่มากก็น้อย
ใช
ใช่ถึง่แม้เกษตรศาสตร์ไม่ภูมิใจในตัวเราแต่เราภูมิใจในเกษตรศาสตร์
<laughs>
ไม่
เสมอ
ใช่
แต่ต้องรับว่ากิจกรรมต่างๆหรือว่าการเรียนรู้ต่างๆในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ทำให้เรามีทุกวันนี
มันก็ทำให้เรามีทุกวันนี้้
ถ้าไม่มีเกษตรในวันนั้นก็ไม่มีเราในวันนี้
ฉันเข้าวงการบันเทิงได้ก็เพราะว่าฉันก็ทำกิจกรรมในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะจ๊ะ
ต้อง เออ
ทุกสิ่งทุกอย่างฟูมฟักให้เราเป็นประชาชนที่
จริง มีคุณภาพผ่านมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
มีคุณภาพก็ ใช่ก็ต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยค่ะ
เย้80 ปีแล้วนะคะขอขอบคุณ3บุรพาจารย์ที่เราเคารพนับถือด้วยที่เป็นผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของเราจนทำให้เรามีทุกวันนี้นะคะ
เออ ต้อง
ใช่แล้วก็ศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันต่างๆก็
ทุกคน พี่ๆสมาคมศิษย์เก่าด้วย
ใช่เนาะก็มาร่วมกันยินดีกับคลิปนี้แล้วก็มาแบบคอมเมนต์กันหน่อยว่า
ใช่
KU เท่าไหร่
ใช่
เรียนคณะอะไรหรือว่าน้องๆเนาะที่กำลังแบบว่ามองหาที่เรียนอยู่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เราก็ยินดีต้อนรับทุกคน
จริง ยินดีต้อนรับเข้ารั้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นน้อง KU ของเราและตอนนี้มีสกูตเตอร์ไฟฟ้าใช้แล้วค่ะ
มี
นอกจากรถตะไล
รถไฟฟ้าก็ถึง
รถไฟฟ้าก็ถึงแล้ว
รถไฟฟ้าก็ถึงตะไลก็มีวินมอเตอร์ไซค์ก็ถูกที่จะทำไปก่อนนั้นคืออะไรตอนนี้มีสกูตเตอร์ไฟฟ้าให้ใช้แล้ว
สกูตเตอร์
มันเลิศ
แค่ติดบัตรนิสิตก็บรึ้นได้เลย
เลิศอ่
เลิศปะ
เลิศมาก
ะอยากกลับไปเรียนอ่ะ
แต่อย่าเอากลับบ้านเหมือนจักรยานของรุ่นพี่นะคะ ฝากติดตามหนังหน้าโรงด้วย
ใช่ยูทูบเบอร์แห่งการแบ่งปัน
ในทุกช่องทางเลยค่ะ
เออ
Facebook Twitter IG แล้วก็ช่อง YouTube ที่สำคัญนะคะดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกด
ไลค์
ไลค์
กด
แชร์
แชร์
กด
Subscribe
Subscribe
และสำคัญที่สุดคือกด
กระดิ่ง
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นนทรีกำลังดอกบานในชาติหน้าก็จะมีดอกใหม่
กำลังเบิก บ้านก็จะมีดอกไม้
ลมพัดสะบัดใบโปรยกีบดอกโรยก็ลงรุดพัน